อ่างโม่ยาขนาด30 นิ้วนะคะของคลินิกนะคะคูณทองคำการแพทย์แผนไทยจังหวัดสกลนครนะคะ อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะคะอันนี้ใส่มอเตอร์อยู่ที่2แรงนะคะการดูแลรักษานะคะตัวนี้จะมีที่ ลูกปืนนะคะมีตรงนี้1มี2แล้วก็มี3มี4นะคะแล้วก็มี5แล้วก็มีด้านบนอีก1นะคะเป็น6จุดนะคะตัวนี้นะคะก่อนใช้งานนะคะตรงนี้ที่สำคัญเลยนะคะก็คือมีตรงนี้ แล้วก็ด้านบนนะคะที่สำคัญที่จะต้องอัดจระบีบ่อยๆนะคะตัวนี้เราจะมีอัดไปแล้วนะคะอัดไปแล้วทั้งหมดแต่ก่อนใช้งานจริงๆให้ลูกค้าอัดเพิ่มอีกรอบหนึ่งนะคะตัวเครื่องนะคะไม่มีบุบแตกเสียหายนะคะมีฝาครอบสแตนเลสให้1ใบนะคะเดี๋ยวจะลองเปิดเครื่องให้ดูนะคะ ก็เสียบปลั๊กได้เลยนะคะปลั๊ก เครื่องวิ่งปกตินะคะเดี๋ยวจะเอาฝาครอบสแตนเลสใส่ให้ดูนะคะว่าใส่ได้หรือไม่นะคะ ฝาครอบใส่ได้พอดีนะคะ แล้วก็เปิดฝาได้นะคะ โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ